สวัสดีค่ะ วันนี้เอาต้นไม้ในสวนมาฝากนะคะ อันนี้ต้นแก่นตะวัน น้องต่อยต่อย Channel ให้มานะคะ ขอบคุณน้องต่อยต่อย Channel นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ เขาเกิดขึ้นเองนะคะ พี่ ladda ก็เลยดูแลเขาค่ะ นี่อีกพวงหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะแดงไหมเนาะ พันธุ์อะไรเนาะ น้องแขกทราบดีนะคะ พันธุ์นี้ มีเยอะเลยค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวง เป็นสายยาวมาทางนี้เลยนะคะ ใครสนใจกล้วยด่างนะคะ ติดต่อพี่ ladda มาเด้อค่ะเด้อ ดอกทานตะวันก็ยังเหลือให้ชื่นชมนะคะ สำหรับดอกดาวเรืองนี้ก็จะเด็ดไปทำพันธุ์แล้วค่ะ ก็จะเหลือไม่กี่ดอก เอาไว้ทำน้ำชาเนาะ ต้นมะเขือลายเนาะ ต้นเล็กๆ ก็เป็นลูกให้พี่ ladda นะคะนี่ ต้นนี้ชื่อว่ารวยไม่รู้เลิกค่ะ เพื่อนๆ ให้มาเนาะ อันนี้ก็คงจะเป็นกุหลาบหินนะคะ พี่ ladda ไม่แน่ใจค่ะ นี่ต้นโป๊ยเซียนนะคะ ต้นเล็กๆ ของเขาค่ะ นี่ดอกกล้วยไม้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะชอบที่ว่ามันมีสีแดงอยู่ข้างหน้านี่เนาะ สวยจริงๆ ค่ะ นี่ก็เป็นไม้ในบ้านนะคะ House plant เนาะ จักชื่ออีหยังจ้ะ บ่ฮู้จ้ะ งามดีจ้ะ นี่ใบชะพลูพี่ ladda ปลูกไว้นะคะ สีสวยงาม ดอกโป๊ยเซียนค่ะ กำลังออกดอกก็มีนะคะ ดอกเล็กๆ งามบ่จ้ะ เป็นมะเขือคืนจ้ะ เอาไว้เอาแนวจ้ะ กำลังเหลืองเลยจ้ะ อันนี้ใบต้นเงินต้นทองเนาะ ก็เป็นพืชในบ้านฟอกอากาศค่ะ Money plant แบบของ Chinese นะคะ เป็นเหรียญกลมๆ นี่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นต้นพริกแล้วก็ต้นกระชายค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอลาไปกับดอกไม้สวยๆ ดอกดาวเรืองค่ะ พี่ ladda จะเอาไปทำชานะคะ สวยงามค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ